ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออฟต่างๆ มากมาย และยังขาย ไอ ดี พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้านไฮด้าช็อปบริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผล หรือฟาร์มเวลและยังมี ไอ ดี ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ อยากเล่นคุ้มต้องร้านนี้เลย Extreme Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator ถึง rate แปดและยังมีบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense ถึง rate แปดอีกเช่นกัน และก็ยังมีบริการเติม game pass และกดผล map Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วในซีรีส์เล่นไหมรอบนี้พี่ต้องเทพ อี พี ที่ เจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านโตเกียวกูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Yellow เป็นไง คือเล่นมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสถิติก่อนเริ่มคลิปดีกว่า เออ ก็เริ่มมาแล้วแหละนะครับ คือเล่นมาทั้งหมด สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ เล่นจริงๆอาจจะ สิบห้า ชั่วโมงเนาะ ส่วนอีก สอง ชั่วโมงเนี่ยอาจจะ เอ เอฟ เค เปิดไข่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตังประมาณนี้เลยนะครับ เปิดไปทั้งหมด สองพัน กว่าไข่นะครับ สองพัน กว่าไข่เลยก็ถือว่าไม่เยอะนะ จริงๆแล้วคือผมก็ไม่ได้เน้นเปิดอย่างที่บอกไปว่าวิธีการเล่นของผมเนี่ยก็คือเน้นเปิดด่านก่อนไม่เน้นเปิดไข่นะครับ ดี พี เอส ดี พี ซี เท่านี้นะครับ ห้องเคยไปถึงห้องดันสูงสุด เจ็ดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ลง rate เท่านู้นเท่านี้ก็ว่ากันไปเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้นะครับทีมของเราก็จะมีประกอบไปด้วยน้องคนนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เนซึโกะจางสองตัว แล้วก็โกคูนะครับ ส่วนไอ้เจ้าหมูป่ากับอ่าน้องเมกุมินผมก็จะเก็บไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหมูป่ามันก็มีอ่า passive ถุงเงิน เอ้ย ผมว่าถอดอันนี้ดีกว่า อ่ะ ถอด ถอดหนูออกแล้วก็เอานี่มาใส่โอเค ผมว่าน่าจะดีกว่า เพราะมันจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนน้องเนซึโกะนี่ อ่ะ ฟรีเลยแล้วกันนะ เออ ไป หูได้มาเวลนึงก็ขึ้นมาพันนึงก็ถือว่าโอเคครับ damage นะ มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อเนี่ย ผมขอเปิด spin หน่อยดีกว่านะ ขอแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไป เพราะว่าตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ ยังไง อืม คือ buff อี เอ พี เป็น buff ที่ผมไม่ต้องการที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้นะ อ่ะ ไม่มาก็ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มเรื่อยๆกันเลยแล้วกันนะ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับซีรีส์นี้ผมเล่นแบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูได้เลยว่าผมไม่เคยเติมสักอย่างนะ เห็นไหมเนี่ยไม่เคยเติมเลยนะครับ เนี่ยทุกอย่างคือยังไม่มีอะไรแบบในตัวเลยนะ เกมพง game pass ไม่มีนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย Robux อะไรเนี่ยผมไม่เคยเติมเลยนะ ยังขึ้นอยู่ศูนย์อยู่เลยนะครับ แต่ว่าขอเกริ่นก่อนเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่ามี bug มี bug แบบว่าพวกแบบ จี เอ็ม แอดมินทำแบบหลุดมาแบบสามารถกด game pass ได้ฟรี หรือว่ามีคนมาเติมให้ผมเนี่ย อันนั้นอ่ะผมจะไม่ไม่ไม่นับว่าผมเติมเองนะ เพราะว่าเอออยู่ดีมีคนมาเติมให้เราเราก็ไม่รู้ใช่ไหมบางทีเขาอาจจะแจกแต่ว่าผมว่าปัญหานี้มันไม่น่าเกิดขึ้น เพราะว่าผมอ่ะเล่นในเซิร์ฟรวม เอ้ยไม่ใช่เล่นในเซิร์ฟ B นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีใครมากด game pass ให้ผมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะปลอดภัยได้ นะครับผมย้ำอีกทีว่าเล่นแบบสายฟรีนะไม่มีแบบว่าเฮ้ยสายฟรีเติมนิดหน่อยไม่มีนะครับไม่มีแบบนั้นนะแบบนั้นไม่เรียกสายฟรีนะครับถ้าเติมนิดหน่อยก็ไม่เรียกสายฟรีนะถ้าสายฟรีคือไม่เติมเอาโอเคเนาะถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับเยลโลสเดี๋ยวเราฟาร์มเรื่อยๆเลยดีกว่ามาดูกันว่าผมจะฟาร์มใช้เวลาเท่าไหร่นะครับกว่าจะจบแต่ละ quest เนาะซึ่งตอนนี้ก็ฆ่าไปแค่ตัวเดียวเองนะครับแต่ว่าผมว่าจะจะเปิดอีกสัก สองสาม ตัวไหมเออเปิดอีกสัก สองสาม ตัวเอามาแทนไอ้สองตัวนี้หน่อยนะครับโอ้โหเพิ่งทำ passive มาแต่ว่าไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่า damage มันต่างกันเยอะอยู่ดิอันนี้สองแสนเอ้ยสองหมื่นอันนี้เจ็ดพันอ่ะมันห่างกันประมาณ สามสี่ เท่าเลยครับแล้วก็อัพเวลขึ้นยากด้วยช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะต้องเก็บตังค์มามาเติมเอ้ยไม่ใช่เก็บตังค์มาสุ่มดีกว่าเดี๋ยวผมขอเวลาเก็บตังค์สักสิบล้านแล้วกันนะครับขอสิบล้านแล้วกันโอเค ตอนนี้ก็มีสิบเอ็ดล้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าเมื่อกี้มี raid มาด้วยนะนี่เลยครับ raid Hunter X Hunter แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงด่านนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องลงนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยแล้วยังไม่ได้เก็บ quest ลง raid นะครับแนะนำให้เก็บเลยนะพยายามลง raid ได้เลยนะครับเออลงแบบกับเพื่อนหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยให้มันผ่านนะเพราะว่าได้โอกาส critical มาหรือว่าสำเร็จ quest แล้วได้โอกาส critical มาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับทำให้เราอาจจะทำ damage ได้แรงขึ้นแล้วก็จบมอนไวขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ลงเลยนะถ้าเกิดว่าน้องลงได้ลงเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมมารับตั๋วฟรีตรงนี้ไว้ดีกว่าครับเผื่อเราจะได้ลงกันเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคสุ่มได้สามครั้งนะขอแค่ rare ก็พอนะเพราะว่าผมอยากได้ rare นะ โอเคหนึ่งสองสามสุ่มรวดเดียวเลยมา ยังไงขอ rare สักตัว common ล้วนเลยครับแล้วไม่มี passive ด้วยนะ อ่าไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยใส่ไปเลยอ่าอุ้ยเดี๋ยวโกคูผมจะไม่ได้เล่นหรอ อุ้ยขอขอขอสักตัวหนึ่งได้ไหมอย่างน้อยขอให้เล่นโกคูเฮ้ยเดี๋ยวถอดถอดถอดน้องคนนี้มาดีกว่าครับอ่าถอดน้องคนนี้มาใส่โกคูไปแล้วโกคูอัพเวลเลยอ่ะอัพไปเลยไม่ต้องสนใจ passive passive อัพไปเลยวิสี่สิบแปดขอสักสองหมื่นได้ไหมฮึบอู้หมื่นแปดอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โอเคอยู่นะครับส่วนเมกุมินเนี่ยเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะอัพยากกว่าโกคูนะครับแล้วมันก็ damage ไม่ห่างกันมากเพราะฉะนั้นผมว่าเอาโกคูก่อนดีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนอัพยากนะเออเอาเป็นว่าอัพโกคูแหละเดี๋ยวผมฟาร์มต่อแล้วกันนะครับมาดูกันอีกทีว่าผมจะสำเร็จ quest ระดับที่หนึ่งหรือว่าฆ่ากูระดับที่หนึ่ง สามสิบตัวเนี่ยจะเสร็จตอนไหนคือแค่ สามสี่ ตัวผมก็ฆ่าประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสร็จตอนไหนเอาเป็นว่าเรื่อยๆเลยละกันนะครับเอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเจ็ดชั่วโมงได้แล้วนะครับตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เกือบเกือบ สองร้อย เอ็ม นะจริงๆแล้วผมมีตังค์ประมาณสามร้อยนะถ้ารวมทั้งหมดเนาะแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการไปสุ่มก่อนนะครับแล้วก็ได้ rare มาสองตัวแล้วก็ common มาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้มาอีกสามสิบตัวนะได้ common มาอีกสามสิบตัวผมอัพให้กับโกคูจนเวลห้าสิบแปดและ damage อยู่ที่ห้ หมื่นสี่พัน นั่นเองครับ ซึ่งก็ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับโกคูเรานะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำ quest จนถึงบอสระดับสามแล้วมั้งคือ quest ระดับสามอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออเอาเป็นว่าเรียกบอสระดับสามได้กันนะครับ ตอนนี้ฆ่าไปห้าตัวแล้วเหลืออีกสิบห้าตัวนะครับ และตอนนี้นะครับ เราได้ทำการเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนั่นเองครับ โอ้โห เป็นไง คือแบบทุ่มเทมากสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้ตั้งมาแบบเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คงจะจบแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ เราต้องเล่นจนเทพถูกป่ะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่ในผู้เล่นเริ่มต้นอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเล่นครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ลองตรวจเช็คได้เลยนะว่าผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีตังค์ทั้งหมด สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ทั้งหมดแบบตั้งแต่เล่นมาเลยนะ รวมกับที่เปิดไปแล้ว หรือว่ารวมเดี๋ยวที่เก็บอยู่ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ เปิดไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบ ไข่นั่นเองครับ ก็ไม่ได้ mythic สักตัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้ legend ได้มั้ง เออ legend ได้อยู่นะครับ เอ้ย mythic ก็เคยได้ เออ mythic พิกโลได้ แต่ว่ายังไม่ได้ secret สักตัวนะครับ แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ เก้าแสน นะครับ จริงๆมันก็เกือบจะถึง หนึ่งล้านแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ rare สักตัวหรือว่า legend อะไรอย่างเงี้ย epic น่าจะถึง หนึ่งล้านได้อยู่มั้ง หรือว่า combo critical ดีๆก็ถึงนะครับ แล้วก็ห้องหรือว่าดันที่เคยไปไกลสูงสุดก็คือ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ ดี พี ซี อยู่ที่ สิบหก เค หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสถิติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อาจจะมีคนที่เล่นได้ดีกว่านี้ เร็วกว่านี้ เก่งกว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำได้ ดีมากกว่าผมหลายเท่านะครับ แต่สำหรับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เท่านี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ผมต้องตีมอนแบบว่ากระจายแล้วก็ต้องเดินเก็บเหรียญนะครับ เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าผมมีแม่เหล็กเนี่ย ป่านนี้ผมอาจจะประมาณ สามสี่ร้อย เอ็ม ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยบางเหรียญมันไม่ได้เก็บนะเว้ย คือบางเหรียญผมก็ลืมไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ลำบากอยู่นิดนึง แต่ว่าเอ้ยเล่นได้ เอาเป็นว่าขอฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ เรื่อยๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ใกล้ๆ ห้าร้อย เอ็ม เลยแล้วกัน หรือว่าอาจจะมีลง raid อะไรแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงได้แล้วนะครับ ผมก็ใกล้ที่จะเก็บตังค์ครบ ห้าร้อย เอ็ม แล้วนะครับ ขาดอีกแค่ หนึ่ง เอ็ม เท่านั้นนะ ตอนนี้ผมมี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม เนาะ คือไปเล่นมานานมากครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงจริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะที่ผมถ่ายก็คือเมื่อวานถ่ายประมาณ สิบ ชั่วโมงได้ วันนี้ก็มาเริ่มต้นที่ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็โห คือแบบเล่นนานมาก map นี้ map เดียวผมเล่น สิบเอ็ด ชั่วโมงอะโคตรนานนะครับ เนี่ยเปิดสถิติให้ดูได้เลยเห็นไหมเนี่ย คือ map นี้ map เดียวอะตั้งแต่เราเริ่มอัดคลิปตอน สิบเจ็ด ใช่ไหม สิบเจ็ด ชั่วโมงตอนตอนนี้นะครับ ยี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้วนะครับ คือแบบนานเวอร์นะครับ คือนานจัด แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีตังค์รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบแปด เอ็ม เนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ครบ ห้าร้อย เอ็ม ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ไปสุ่มรอบนั้น หรือว่ารอบที่สองเนี่ย ผมก็คงจะมีตังค์ครบไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ เพราะว่าเราอาจจะไม่มีตัวที่ดี หรือว่าอาจจะไม่ได้อัพเวลนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตีตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นบอสเล็กตัวที่เก้าเนาะ ซึ่งเล่นรอบนี้ก็ถึงบอสเล็กนะ เออ มันถึงบอสใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเออบางบางบาง quest หรือว่าบาง map ที่เราผ่านมาเนี่ยบางทีมันถึงบอสใหญ่บางทีถึงบอสเล็กอันนี้ก็แล้วแต่มั้งไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสุ่มวงล้ออีกสักหนึ่งทีไปอันนี้เป็นครั้งที่สองเลยนะในคลิปนี้ขอแบบตัว ศูนย์จุดห้า ได้ไหมเพราะว่ามันก็ดีนะตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮึบยังไงเอ้ย lucky เหรอ ตังไอ้ตังก็ดีตังก็ดีทำไมไม่มาเร็วกว่านี้วะโอเคได้ตังมานะครับโอ้โหทำไมมันไม่มาเร็วกว่านี้เอ้ยผมว่าเราเล่นเกินสิบเอ็ดชั่วโมงนะเว้ยเพราะว่าตรงนี้มันสิบสองชั่วโมงเราถึงจะสุ่มวงล้อได้ทีทีนึงใช่ไหมแสดงว่าเราเล่นเกินสิบเอ็ดชั่วโมงประมาณสิบสองได้แล้วนะครับเออประมาณสิบสอง สิบสามชั่วโมงได้แล้วนะถ้างั้นอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตีตรงนี้ให้แตกเลยแล้วกันนะแล้วเราจะไปด่านต่อไปได้แล้วนะครับโอเคขอแบบตีแบบยาวๆหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าจะกี่นาทีจบนะ เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้ที่จะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอสเล็กเนาะไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรนะแต่ว่าเออก็เท่ดีนะ <laughs> เอาเป็นว่าก็ใกล้จะครบ ห้าร้อย เอ็ม แล้วนะครับเอาตรงๆนะถ้าเกิดว่าผมมี game pass แค่แค่อันเดียวนะก็คือแม่เหล็กเนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ ห้าร้อย เอ็ม แล้วเว้ยเพราะว่าบางเหรียญที่ผมฆ่าแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าผมยืนตรงนี้แล้วผมฆ่ามอนตายปุ๊บและบางทีผมไม่ได้เก็บเหรียญเว้ยเออบางทีผมชะล่าใจแล้วไม่ได้เก็บเหรียญเอ้าเมื่อกี้ลืมเปิดเออลืมเปิด buff อ่ะเปิด buff แล้วก็รับไปโอเคเอ้าก็ได้เท่าเดิมนี่หว่าสิบเอ็ดเหมือนกันเออสรุปมัน buff จริงไหมเนี่ย เอาเออเป็นว่าช่างมันครับมาตอนนี้เรามี ห้าร้อยยี่สิบสอง เอ็ม แล้วครับเราจะได้ไปสู่เกาะต่อไปแล้วนะครับ Hunter X Hunter ไปแด่สู่ความพยายามของเราสำหรับสายฟรี Let's go โอเคเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหหน้าตา map ก็ทรงประมาณนี้เลยก็เห็นแล้วนะมอนเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยล้านเลยนะโคตรเยอะมาเดี๋ยวผมขอสุ่มสักสองตัวหน่อยดีกว่านะครับอย่างน้อยเราได้สุ่มนะเว้ย ขอแบบแลได้ไหมขอแค่แล้วพอไปเนทโลออกมานี่ฮาเลยนะยังไงฮึบโอ้โหขี้รัวล้วนเลยไม่เป็นไรอ่ะอย่างน้อยก็ได้นะครับดู damage หน่อย damage เก้าหมื่นนะ โอ้ว้าว เยอะกว่าแลเรานี่สองเท่าเหมือนกันนะเอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเราได้ลูกทีมมาใหม่และสองคนนะแล้วก็สองตัวนี้ผมจะอัพให้เมกุมินแล้วกันอ่ะเดี๋ยวคนอื่นน้อยใจไม่อัพให้เมกุมินอัพไปเลย damage อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ใช่ไหมอันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะถอดเลยห้าสิบเจ็ดว่ะขึ้นมาสองเวล damage เท่าไหร่ สี่หมื่น อ่ะถือว่าน้อยกว่าแต่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราได้ใช้นะครับโอเคก็ part นี้ไม่มีอะไรมากครับเล่นประมาณสิบสามชั่วโมงเต็มได้ครับโคตรเหนื่อยนะท่านผู้ชมเห็นว่าผมอาจจะตัดปึ๊บปึ๊บแต่มันจริงๆแล้วเล่นแม่งโคตรเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากนะสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าคือส่วนหนึ่งอาจจะยอมรับตรงๆอ่ะเราสายฟรีเนาะมันมันเล่นยากมันไม่มีตัวช่วยมันไม่มีอะไรเราต้องเล่นเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันค่อนข้างจะลำบากในตรงนี้นะครับแต่ว่าอ่ะเพื่อสายฟรีทั้งหลายผมผมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ